ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อร่อย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคะ คุณชนิชาสวัสดีค่ะคุณอ้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนขอบคุณนะที่เขาหัวใจให้นะคะพี่ๆน้องๆคุณปูขอบคุณมากค่ะ รักพี่เหมือนกันหนูรักคนง่ายนะ โดยเฉพาะคนในโซเชียล หนูไม่เคยโกรธใครจริงๆหรอกพี่จริงๆแล้วหนูขอบคุณพี่มากที่น่ารักกับหนูนะคะ เมื่อกี้ถึงไหนนะ อ๋อ เจอวีจิบ่อยไหมหรอคะ เผ็ด วีจิเจอบ่อยไหม เดือนละครั้ง ที่ผ่านมาค่ะ อ๋อ พอลูกเริ่มเรียน รักพี่หนุ่มไหมคะหรอคะ โกรธแต่พี่หนุ่มเหรอคะไม่ได้โกรธพี่หนุ่มค่ะ ไม่ได้โกรธ โอกาส ไม่กินเมื่อกี้เราออกไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหมอร่อยค่ะพี่ นี่หนูยังมีลูกชิ้นใหญ่นะพี่ปัญชาสวัสดีค่ะ ลูกชิ้นมันเลอะเลยเหรอ หนูเชื่อว่าตอนนี้ความรักมันไม่ได้สำคัญอะไรมากแล้วอะ หนูเชื่อว่า เหนือมันอยู่เหนือกับ ความรักไปแล้วอะ มันคือความว่าเราจะทำยังไงที่ให้วีจิมีความสุขมากที่สุดก็พอแล้ว เน้นวีจิอยู่ตรงกลางมากที่สุดอะพอแล้วค่ะ จ๋า พี่หนุ่มไม่หล่อแล้วแต่พี่หนุ่มก็ยังหล่อ ในสายตาพี่เสมอ เขาก็ยัง เก่ง หล่อ และก็เลี้ยงลูกได้ดีในสายตาพี่เสมอก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ แต่ว่าบางครั้งที่ทะเลาะกันมันก็อาจจะมีชมเขาไม่ได้เต็มปาก เพราะมันก็มีอารมณ์โกรธ วีจิแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหาญค่ะ พี่มุกสวัสดีค่ะอ่ะขึ้นไปเร็วมากเลย วิจิเหมือนพ่อค่ะวิจิเหมือนพี่หนุ่มมากทุกคน อันเนี้ยกุ้งพลอยอ่ะยอมรับว่าวิจิ เหมือนพี่หนุ่มมากเราต้องยอมรับว่าเขาเหมือนกันมาก หน้าตานะคะ แต่มันก็มีบางมุมก็คล้ายๆกุ้งพลอยเหมือนกันก็ลูกทั้งสองคนน่ะนะคะ เผ็ด ใช่ พี่อะไม่ได้คิดเลยว่ามันไม่สำคัญอะว่ายังรักอยู่ไหมแต่พี่สำคัญว่าทำยังไงก็ได้ให้วิจิมีความสุขอะไม่ขาดอะ และทำยังไงก็ได้ให้พี่หนุ่มเขาอารมณ์ดีๆ ไม่เครียด จะได้ทำงานเลี้ยงวิจิแล้วก็มีสุขภาพที่ดีอยู่กับลูกไปนานๆมันเหนือคำว่าความรักไปแล้วอะไม่รู้อะ มัน เพราะว่าบางทีความรักบางครั้งมันก็กินเข้าไปไม่ได้อะมันก็ความรักบางครั้งมันก็จะเห็นกับตัวเองอะ มันพอวันเนี้ยมันผ่านอะไรมาเยอะมันเหนือไปแล้วอะค่ะมันอยู่เหนืออันนั้นไปแล้ว หืม ทุกคนอันนี้อร่อยมากจ๋า แล้ว สวัสดีค่ะคุณปีคุณปีหนุ่งหนิง คุณแอนแอน คุณกาผูกกระปุก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ